หมานหรือเปล่านะครับ ในนาแบบนี้นะครับ โอ้มีครับผม โอ้ มีครับผมหลังนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวเล็กนะครับ สวัสดีครับผม ครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันต่อนะครับผมนะครับวันนี้ผมจะพามาดักปลาไหลนะครับ พามาใส่ตุ้มนะครับนะครับ ตุ้มก็ข้างหลังนะครับ ก็ห้าหลังเหมือนเดิมนะครับ ก็เหยื่อที่ว่าผมจะใช้ดักวันนี้ก็จะเป็นกุ้งฝอยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะผสมอ่าขี้ปลา แล้วก็ก็คืออ่าเกล็ดปลา นะครับผมปลาที่ว่าผมได้มาแล้วก็ ขูดเกล็ดนะครับ ขูดเกล็ดเอาขี้ออกแล้วก็หัวมัน นะครับ แล้วก็เอามาผสมกับกุ้งนะครับ ก็จะเอามาดักปลาไหลนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผมหมายก็นี่ครับ หมายที่ผมถ่ายให้ดูครั้งแรกนะครับนี่ครับหมายก็เป็นทุ่งนานะครับ เป็นป่าหญ้าแบบนี้นะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ ค่อยรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้าครับผม เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผม อันนี้นะครับผมเหยื่อนะครับ ขี้ปลานะครับ แล้วก็กุ้งฝอยแล้วก็ เกล็ดปลานะครับ อันนี้คือเกล็ดปลาตะเพียนนะครับ ก็ปลาที่ว่าผมได้มาจากตกปลานะครับ หัวปลานะครับ ผสมกันกับกุ้งนะครับ กุ้งฝอยครับผม อ่าครับไปใส่กันเลยนะครับฝนมาแล้วนะครับ ครับหมายไม่รู้จะมีปลาไหลหรือเปล่านะครับ หมายหญ้าแบบนี้นะครับหน้าแบบนี้ครับผม นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้นะครับแถวแถวนี้นะครับผม ฝนก็มามืดมาแล้วนะครับ ตกมาแล้วครับผมตอนนี้นะครับ ปล่อยๆนะครับ ครับมาใส่กันเลยครับผม ที่การใส่ก็ เราก็เหยียบเหยียบให้เป็นหลุมไปก่อนนะครับเป็นรูนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ ก็ตั้งไปเลยนะครับดุ้มนะครับ เหยียบให้มันเป็นเป็นหลุมนะครับผม แล้วก็เราก็เอาตุ้มตั้งนะครับ นะครับฝนมาแล้วนะครับ ครับตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาเหยื่อใส่เลยครับผม ฝนมาแล้วนะครับ ครับเหยื่อนะครับเอาใส่ไปเลยนะครับ อ่านี่ครับใส่ไปแล้วนะครับเหยื่อแล้วก็ เราก็เขย่านะครับให้กลิ่นมันนะครับกลิ่นคาวมันออกนะครับ อ่านี่ครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาหญ้าปิดนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะไล่ใส่ก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนตกแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับดุ้มหลังที่ห้านะครับ ก็เอา นี่ปิดไว้นะครับผม อ่านี่ครับ ฝนก็ยังตกอยู่อีกนะครับผม นะครับก็ ค่อยมาลุ้นกันนะครับผมพรุ่งนี้เช้านะครับว่าจะมาหรือเปล่าครับผม สวัสดีตอนบ่ายนะครับผม นะครับก็ช่วงเช้าไม่ได้อ่าไม่ว่างนะครับไม่ว่างพาออกมา อ่าดูตุ้มดักปลาไหลนะครับก็เลยพามาดูอ่าช่วงบ่ายนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผมว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ที่ว่าผมใส่ไว้เมื่อวานนะครับตอนอ่า ฝนตกนะครับเมื่อวานนะครับพาออกมาใส่นะครับใส่ตุ้มดักปลาไหลนะครับก็ทั้งหมดก็ ห้าหลังครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับผม หลังเลขนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนก็ทั้งคืนนะครับฝนตกนะ นี่ขนาดว่าช่วงนี้นะครับช่วงเดือนอ่าเมษาตามจริง อ่าแถว อ่ายะลาบ้านผมก็ เข้าหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนนะครับแต่ <laughs> อ่าตอนนี้ มันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ หน้าแล้งกลายเป็น อ่าหน้าฝนแล้วนะครับ ลุ้นกันเลยครับผมหลังเลขนะครับ หมานหรือเปล่านะครับในนาแบบนี้นะครับ โอ้มีครับผม นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม แต่ว่าก็ได้ตัวนะครับ หอยก็เข้าครับผม ได้มาแล้วนะครับหลังแรกครับผม นะครับลุ้นกันต่อนะครับหลังที่สองครับผม หลังที่สองผมเอามาอ่าใส่ไว้ฝั่งนี้นะครับ เห็นหญ้ามันรกนะครับผมก็เลย มันเป็นอ่าสายคูน้ำอยู่นะครับ ก็เลย เอามาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ หลังเดียวนะครับ หมายนี้ครับผม นี่ครับ มีหรือเปล่าครับผม ไม่โดนครับ เหยื่อยัง เต็มอยู่อีกครับผม ไม่โดนครับ หมายน่าจะมีนะแต่ว่าไม่เข้าครับผม เหยื่อยังมีนะครับเดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ต่อครับ นะครับก็มาต่อกันหลังที่สามนะครับ หลังที่สอง ไม่โดนนะครับผม หลังที่สามนะครับ นี่ครับผม ก็ไม่มีครับ ไม่โดนครับผม นะครับมาต่อด้วยหลังที่สี่กันนะครับ จะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันนะครับหลังที่สี่ครับผม แห้วครับผม ครับ ไม่มีนะครับหลังที่สี่ครับ ครับหลังสุดท้ายนะครับผมหลังที่ห้าครับ ก็หลังที่ว่าไม่เข้านะครับผมก็ใส่ไว้ต่อนะครับเหยื่อเดิมครับผม ค่อยมาลุ้นกันอีกนะครับ ลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับเหยื่อเดิมนะครับผม ที่ว่าเหลือนะครับ ครับ หลังที่ห้าครับผม จะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ โอ้ มีครับผมหลังนี้ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ครับ สองแต้มก็ได้แล้วนะครับผมกับข้าวนะครับ นี่ครับหลังที่ห้าครับ ตัวสวยเลยครับ นี่ครับผมหลังที่ห้านะครับ หนึ่งตัวครับปลาไหลนะครับ ก็นี้อ่าหลังแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ ไปในหลังนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ ครับสองตัวครับผม นี่ว่าก็ยังได้อยู่นะครับผมยังได้ปลาไหลนะครับนี่ครับ ห้าหลังเข้าสองตัวก็ได้แล้วนะครับผมนี้ก็พอได้กินแล้วครับกับข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวเหยื่อนี้นะครับเหยื่อที่ว่าหลังที่ห้านะครับ ผมก็จะใส่ ดักไว้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่า เหยื่อเก่าที่ว่าเราดักแล้วแล้วก็ปลาไหลไม่เข้านะครับ แล้วก็ใส่ทิ้งไว้ต่อจะได้หรือเปล่านะครับ รอมาลุ้นกันอ่าพรุ่งนี้เช้านะครับผม เดี๋ยวจะใส่ทิ้งไว้นะครับ ก็หลังนี้พากลับนะครับใส่ปลาไหลกลับนะครับผมสองตัวครับ ครับ ว่าก็ได้แล้วนะครับกับข้าวนะครับผม อ่าครับผมก็สำหรับ อ่า คลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับกับการอ่าดักปลาไหลหาปลาไหลนะครับใส่ตุ้มดักปลาไหล ก็ผมใส่ก็ห้าหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมสั่งมาแค่ห้าหลังนะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามีตังนะครับจะสั่งเพิ่มอีกห้าหลังนะครับ ก็ใส่สักสิบหลังเลยนะครับน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผม อ่าครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืม ที่ขาดไม่ได้นะครับก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องบ่าวเด็กใต้ด้วยนะครับก็จะได้ อ่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผม นะครับ ก็ ชมเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์ให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับ ถ้าว่าชอบอาการหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ แบบ บ้านๆนะครับ ดักปลาไหล ดักปลาหาปลาตกปลา นะครับ ผมก็ตามฤดูกาลนะครับผม นี่ขนาดว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าว่าเข้าเดือนเมษาก็ตามจริงก็ น้ำก็แห้งนะครับ หาจับปลาน้ำแห้งนะครับ วิทปลาสูบสระ สูบ ก็หาปลาแบบจับปลานะครับ หาปลาน้ำแห้งนะครับ แต่นี่ก็คือขนาดเดือนเมษาฝนก็ยังตกก็ ขนาดยังดักปลาไหลนะครับ น้ำขึ้นมาก็ยังดักปลาไหลก็ยังได้นะครับตามจริงถ้าว่าช่วงนี้ก็คือต้องตกอย่างเดียวนะครับ ปลาไหลใช้เบ็ด ตกในรูนะครับผมหรือว่า ขุดปลาไหลนะครับ นะครับ ก็ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ กับรอบ อ๋อขออภัยนะครับ พูดผิดนะครับ กับตุ้มนะครับ ตุ้มที่ว่า มันไม่เข้านะครับสี่หลังนะครับ อ๋อก็คือที่ไม่เข้าก็คือสามหลังที่เข้าก็สองหลังนะครับ ก็ได้มาสองตัวปลาไหลนะครับ แล้วก็ผมจะเอาตุ้มหลังหนึ่งนะครับ กลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวตุ้ม อ่าที่ว่าได้หลังหลังที่ห้านะครับ จะใส่ทิ้งไว้ต่อนะครับ ก็ใส่ทิ้งไว้ก็ สี่หลังนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับว่า อ่าเหยื่อที่ว่าใช้แล้ว นะครับ จะเข้าหรือเปล่านะนะครับ ใส่ทิ้งไว้ต่อนะครับผม ก็ลากันก่อนครับ บ๊ายบายครับผม